저 하늘만 바라보고서 사계절 잘 지내고 있어. 떠난 사람
พี่ทอดปะ
사람 머리 휘저
Oh my god
당했던
โอ้ย
시절만 자꾸 기억나.
ข้างหลังคือแบบ วี ไอ พี อ่ะ ณตอนนั้นที่แบบตามเขามาตั้งแต่แรกอะตอนนั้นชีวิตแบบค่อนข้างที่จะแย่เหมือนกันนะจนจนวันหนึ่งได้มาเจอเขาอะชีวิตมีสิ่งที่ทำให้เราอยากใช้ชีวิตต่อแล้วอะเฮ้ยจะร้องอะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง PraeProud Channel ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะพอดีว่าช่วงเดือนมีนาที่ผ่านมาเรามีซ้อมรับปริญญาแล้วก็ต้องเดินทางจากต่างจังหวัดก็เลยทำให้ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้เลยด้วยงานณช่วงเดือนนั้นก็คือค่อนข้างที่จะปัญหาเข้ามาเรื่อยๆก็เลยแบบไม่ได้มีวันว่างที่จะถ่ายเลยเพราะมันเหนื่อยมากแบบกลับกลับเกินเวลาตลอด <laughs> พอพ้นรับปริญญาแล้วก็อะไรหลายๆอย่างตอนเนี้ยทำให้เวลางานของเรามันเริ่มเป็นเวลาขึ้นแล้วก็เดือนนี้ก็จะกลับมาลงคลิปเหมือนเดิมแล้วนะคะสำหรับวันนี้การที่ทำให้เรามาถ่ายคลิปได้ซึ่งสถานที่ก็จะเปลี่ยนไปเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ออฟฟิศคือเราเคลียร์งานเสร็จหมดแล้วก็เลยแบบว่างไม่รู้ทำอะไรก็เลยแบบเอองั้นก็ หลังจากที่เรา spoil มาทั้งคืนเราก็จะมาดู เอ็ม วี ของ BIGBANG กันค่ะ เย้ วี พี อย่างเรานั้นก็คือรอมานานมากเพราะไม่ได้ comeback กันมาประมาณห้าปีเลยนะทุกคนห้าปีเลยนะในห้าปีเนี้ยก็คือตั้งแต่เรายังเรียนอะ นานมากรู้สึกว่า BIGBANG จะ comeback ครั้งสุดท้ายตอนเราปีหนึ่งอะจนตอนเนี้ย เราทำงานแล้วอะ <laughs> BIGBANG เพิ่ง comeback เองน้ำตาจะไหลมันเป็นเวลาที่นานมากนะสำหรับ วี พี คนหนึ่งอะอะอย่างเราที่ติ่งเขามาตั้งแต่ประมาณมสองมสามอย่างเงี้ยไม่คิดว่าแบบ จะตามเขามาเกินสิบปีอะ จนจนในวันเนี้ย ทุกคนแบบต่างมีภารกิจของตัวเองแบบมีเรื่องราวมากมายจนวันเนี้ยพวกเขาได้กลับมา comeback แล้วกับเพลงที่ชื่อว่า Still Life นั่นเองถ้ายังไงก็ ไปดูกันเลย
이듬 해질녘 꽃 피는 봄 한여름바람의 꿈 가을 타 겨울 내리 는
ไม่ใช่หรอ
년 네 번 또다시
คนหล่อมาก เท่มาก
정들었던 내 젊은 날
อุ้ยแบบ
이제는 안녕.
โอ้ย
아 름답던 우리의 봄여름가을겨울
อุ้ยชอบทรงผมเดซองมากทุกคน
비간디야 비 가 다시 날려 비엔 비스듬
โอ้ นี่ number one จี
던 칠 십 년이 무지 개
ดี ที่สุดทุกคน จีดีที่สุดแล้ว
철 없이 철 철 들지 못해 철부지에 철 그런지
เขาก็ยังคงเป็นแบบ
비벌디 차이콥스키 오늘의 세계로
fashionista จนถึงทุกวันเนี้ย
마시네 마시네 못내 저 하늘만 바라보고서 사계절 잘 지내고 있어. 떠난 사람
พี่ทอดปะ
사람 머리 휘저
Oh my god
아마존 지난 밤에 철만 담고 목숨 맞춰 달려 신발하던 목소리 날래 전부 다른 더욱더 좋은 사람 더욱더
โอ้
더 나은 사람 더욱더
โอ้โห แล้วเพลงคือแบบ อุ้ยแต่หล่อมากค่ะ พี่ท็อปหล่อเกินไปค่ะ ใจหนูบางหมดแล้ว
울었던 웃었던 소년과 소녀가 그리 운
โอ้ย
찬란했던 사랑했던 그 시 절만 자꾸 기억 나
โอ้ย ข้างหลังคือแบบ วี ไอ พี อ่ะ
계절은 날이 갈수록 속절없이 흘러 밝게 물들이고 파랗게 만들어 내 가슴을
อืม
언젠가 다시 올 그날 그때를 위하여 아름다운 우리의 봄여름가을겨울
อุ้ย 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 วันนี้แบบดอกไม้มันผลิบานแล้วอะทุกคน แบบ ห้าปีอะ ที่รอคอยมันมันนานมากๆเลยนะ เราก็เติบโตกันมาเยอะมากๆอืม อืม
이젠 해질녘 꽃 피는 봄 한 여름밤의 꿈 가을 타 겨울 내린 눈 봄 여름가을겨울
อืม อืมทุกคน <laughs> จะร้องอ่ะ มันดีมากๆเลยอะเอาจริงๆนะ มันเป็นแนวที่เขาไม่ค่อยได้ทำบ่อยๆ มันเลยทำให้แบบเฮ้ยมันดีอ่ะ Still Life จริงๆแบบจะยังมีชีวิตต่อแบบ การการที่เขากลับมา มันทำให้แบบเรารู้สึกว่า เฮ้ย เราก็ยังอยู่เราเราก็อยู่มาถึงจนถึงทุกวันเนี้ย เพราะว่าทุกวันเนี้ยที่ยังใช้ชีวิตอยู่ได้ทุกวันเนี้ยก็เพราะ BIGBANG นี่แหละ ถ้าไม่มี BIGBANG หรอ ตอนนี้ก็คงไม่รู้จะไปอยู่ไหนแล้วมั้งนะตอนนั้นที่แบบเรา ตามเขามาตั้งแต่แรกอะ ตอนนั้นชีวิตแบบค่อนข้างที่จะแย่เหมือนกันนะ จนจนวันหนึ่งได้มาเจอเขาอะ เรารู้สึกแบบ ชีวิตมีแบบมีสิ่งที่ทำให้เราอยากใช้ชีวิตต่อแล้วอะ มัน <laughs> เฮ้ยจะร้องอะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราจะขอแบบดูดูอีกรอบหนึ่งนะแต่แบบไม่แน่ใจว่าอาจอาจจะได้ recap ไหมแบบ เพราะว่า <laughs> มันค่อนข้างไวแบบตามไม่ค่อยทันเราไปดูอีกรอบกัน
이듬 해질녘 꽃 피는 봄
อื
한여 름밤 의 꿈
ม อยู่บนเรือ ก็มีดอกไม้เหรอ
가을 타 겨울 내린 눈
เป็น
몇 년 네 번 또다시 봄
เรือ เป็นเรือเก่าๆ แล้วก็มีดอกไม้
정 들었 던 내 젊은 날 이제 는 안녕
แต่ดอกไม้บานนะ อืม อืม
아름답던 우리의 봄여름가을겨울
อืม
비간디에 비가 대신하여 비엔
อุ้ ย
비스듬 비웃다 칠생문의 무지개 철없이 철 지나 철 들지 못해 철분지야 철 끄는지 오래 먼지 비발디 차이코프스키 오늘의 세계를 맞이해 마침내 마침내 시몬네
อืม อุ้ย อืมของพี่ท็อปนี่แบบ น่าจะเหมือนกับว่าเขาอยู่บนดวงจันทร์อะที่แบบเป็นกระต่ายที่อยู่บนดวงจันทร์แล้วหันกลับมามองโลกอะ อืม มันดูแบบ ห่างไกลมากๆเลยอะ อืม เอ้ย อื้อหือแต่ช็อตนี้คือ หล่อ หล่อค่ะ หล่อมาก
울었던 웃었던
ๆอืม
소년과 소 녀가
ในในทุก เกือบทุกฉาก
그 리워 너
เห็นดอกไม้หมดเลยนะ
참
แล้วก็ม
했
ี
사랑했던
เอานะแล้วก็มันจะมีเก้าอี้ ที่จีดีอ่ะเขาจะไปนั่งตลอดตอนที่อ่าเขาทำอัลบั้มเดี่ยวที่ชื่อควันจียงก็คือเก้าอี้ตัวเนี้ย จะอยู่ในแบบทุกทุกเวทีของเขาที่เขาเอาไปอ่ะในเพลง Superstar เขาจะนั่งบนเก้าอี้ตัวเนี้ยตลอดเลยแล้วที่เก้าอี้มันจะเขียนว่าควันจียงแล้วก็จำไม่ผิดถ้าข้างล่างจะเขียนว่า director นะแล้วก็เมื่อกี้อย่างช็อตเมื่อกี้ที่เป็น จีดีหันไปมอง อ่าด้านหลังอะที่เป็นอ่าเหมือนแฟนคลับอะมันเหมือนกับว่าเขายืนบน stage แล้วแบบเขาหันกลับไปมองแฟนคลับอะ คือตอนที่เราเห็นเขาบนเวทีอะเขาดูเฉิดฉายมากแบบคนที่ทำให้เราแบบ มีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่ออะเพราะอย่างอย่างตอนคอนเสิร์ตเดี่ยวเขาอะ เราก็แบบตอนที่เขาร้องเพลง Superstar คือเราร้องไห้เลยนะในขณะที่ทุกคนคนอื่นเขาแบบหวีดไงแต่แบบเราอะเราไปแปลความหมายเพลงมาแล้วมันมันแบบ มันไป พูดถึง การที่เขาเขาใช้ชีวิตแบบแบบเป็นซูเปอร์สตาร์แบบในวันที่เขาแบบโด่งดังแล้วเขาไม่ได้แบบมีชีวิตแบบส่วนตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างเศร้าอ่ะ ถ้า ทุกคนมีโอกาสก็ไปลองฟังกันได้นะเพลงซูเปอร์สตาร์ของจีดราก้อนอยู่ในอัลบั้มควันจียง แบบดีจริงๆอ่ะดีจริงๆ
저만 자꾸 기억나
หืม ข้างหลัง ข้างหลังน่าจะเป็นแบบพวกบท ไม่ใช่สิ ไม่ใช่เรื่องบทพันอา คำสอนของน่าจะเป็นคำสอนที่อยู่ในไบเบิลนะ แต่เดี๋ยว เดี๋ยวฉันนะเดี๋ยวฉันต้องมาบอกแบบช็อตที่มาเห็นชัดๆ ในทุกฉากมีดอกไม้หมดเลย I'm a mess อืม แบบ ทุกอย่างมันเป็นกิมมิคหมดเลยอะ แล้วเราชอบนะ อืม อืม Life ที่แปลว่าชีวิต Sport กับเก้าอี้ที่มีสี่ตัว อืมแป๊บนะ มันมีขึ้นอยู่นี่ นะทุกคน เดี๋ยวนะ ความหมายของท่อนนี้ก็คือ พระองค์ได้ทรงเปลี่ยนการไว้ทุกข์ของข้าพระองค์เป็นการเต้นรำ พระองค์ทรงถอดเสื้อผ้ากระสอบ ของข้าพระองค์ออกและทรงคาดเอวข้าพระองค์ด้วยความยินดี อุ้ยมันคือคำขอบคุณพระเจ้า เอ้ยคำขอบพระมันคือคำขอบพระคุณพระเจ้าให้พ้นจากโรคภัยอุ้ยเป็นความหมายที่ดีมากเลยนะ แบบถ้าเขามอบคำนี้แบบ ให้ วี พี อ่ะ คือแบบ มันเป็นประโยคที่รู้มันดีมากเลยนะแบบ โอ้จะร้องไห้ <laughs> ฉันจะร้องไห้ทุกคน มันดีมากเลยอ่ะ นั่นไงเก้าอี้เขียนว่า เจียงคอนจียอน director จริงๆ อืม
해질녘 꽃 피는 봄 한여름밤의 꿈 가을 타 겨울 내린 눈 봄여름가을겨울
อืม พอแบบ ได้มาย้อนดูแล้ว มันดีอะทุกคนมันดีมากๆเลยอะ มูดมันดีมากอะแบบ เราเห็น spoil แบบ ไม่ไม่ได้ไม่ได้เห็นแบบ เอ็ม วี นะแต่แบบมีคนแบบเขาพิมพ์ว่าแบบมันคือการจากลาแต่แต่สำหรับเราอะเราว่ามันไม่ใช่นะเขาคงไม่ comeback มาหรอก <laughs> ไม่รู้สิ คงแบบว่าสำหรับเราเรามองว่ามันเป็นการแบบเริ่มต้นเริ่มต้นใหม่แบบเรายังคงที่อยากยังมีชีวิตอยู่ต่อไปอะก็คือเราเราก็ต้อง เดินไปข้างหน้าต่อไปคนเราชีวิตก็ต่อให้เจอเรื่องแย่ๆยังไงก็ต้องผ่านมันไปให้ได้ก็ยังต้องใช้ชีวิตต่อก็ <laughs> เราว่า มันดีมากเลยอะสำหรับยังไงวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ <laughs> ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันได้นะคะ แล้วก็ทางเรามีช่องทาง Twitter ให้ทุกคนติดตามกันได้นะคะ จริงๆอ่ะมีมาสักพักนึงแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้โปรโมทเลย ก็ฝากติดตามช่อง Twitter ของเราไว้ด้วยนะคะ ยังไงก็ บ๊ายบาย
정들었던 내 젊은 날 이제는 안녕. 아름답던 우리의 봄여름가을겨울.